น้องยาหยีมาทำบุญ เอาลูก จับด้านนี้จับด้านนี้ ตี สาธุก่อนทีนี้สาธุ พอแล้ว เดี๋ยวรอก่อน ไปไหว้พระ ตั้งใส่ ตั้งใส่ เสียบที่ลูกเสียบ ต้องใส่นี่ ต้องทำบุญเป็น น้องใส่บาตร
ด้วยผลบุญ
<laughs> น้องอย่าตกใจ
อานิสงส์ ที่ท่านได้ชำระหนี้สงฆ์
น้องอย่าตกใจลูกยืนไหว้ไหว้ไหว้
และค่าน้ำค่าไฟ
น้องตกใจ
ในครั้งนี้
หลวงพ่อพูด
และด้วยบารมีกำลังฤทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้ท่านและครอบครัวแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงจงนำพรให้มั่งมีสีสุขหมดสิ้นทุกภัยมั่งคั่งร่ำรวยตลอดกาลเทอญ
เทวดาสวดรัตนา
จบแล้ว
ไหว้พระนะลูก น้องยาหยีมาทำบุญนะครับ ไหว้พระ ไหว้เร็วไหว้จ้าเร็วจ้า จ้าเร็ว คุณพบ
แล้ว
มีของอีกแล้วใช่ไหมตีของ นี่ ถือ <laughs> ไหว้ไหว้ลูกทุจ้า ทุจ้าทุจ้าไปยัง ทำบุญแล้วไปยัง ที่วัดเกาะสุวรรณาราม